สวัสดีค่ะ โอนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปตลาดค่ะ ทุกคนค่ะไปตลาดขายของป่านะคะ ข้างหลังนะคะก็มีคุณยายกับ น้องนะคะ แล้วก็แม่มาขับรถนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะกำลังมุ่งหน้านะคะ ไปทางหนองบัวลำภูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นตลาดป่านะคะอยู่ที่ ข้างๆถนนเลี่ยงเมืองถนนใหญ่นี่แหละค่ะ ก็มีอาหารขายหรือว่ามีของป่านะที่เขาแบบ ใช่มีไข่มดแดงคุณยายว่าอยากจะกินไข่มดแดง <laughs> ที่เขาแบบว่าเอามาขายนะคะ ก็มีหลาย ๆ อย่างเดี๋ยวจะไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
วันนี้กำลังเดินทางออกค่ำหน่อย
โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงปั๊มนะคะปั๊ม เติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ ก่อนจะไปนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะ5 โมงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไปค่ำหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าตลาดเขาจะเหลืออะไรให้เราบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็จะลองไปดูเนาะ
เพราะว่าคนค่อยถึงบอกให้ฟัง
มีบึ่งมีเบานะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะ
คนบางคน
คือบึ่งเบาคืออะไรนะ
บึ้งเบ้าเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวไปดู ยายอยากกินอย่างเดียวบึ้งเบ้า
บึ้งคืออะไรนะ บึ้งคืออย่าง
เหมือนหนอนนี่แหละ
อ๋อ
เฮ้ยเหรอ แล้วเบ้านี่ล่ะยาย เบ้านี่เป็นหนอนไม่ใช่เหรอ อยู่ในลูกกลมๆไม่ใช่เหรอ
เบ้าก็คือกุจีกุจีนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ถึง อำเภอใช่ไหมคะ
อำเภอหนองวัวซอ
อำเภอหนองวัวซอหนองวัวซอนะคะ
หนองบัวซอ
ใช่โอเค ตอนนี้ถึงหนองวัวซอแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดไมค์
ที่หนองบัวซอนี่ก็มีมะม่วงนะเขามีเทศกาลมะม่วงนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา เทศกาลมะม่วง
กำลังจะมุ่งหน้าไปทางตลาดนะคะ บรรยากาศถือว่าค่อนข้างดีนะคะ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่า มันเริ่มจะแดดลงอะไรลงแล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็ทางที่มานะคะ ก็ถือว่าบรรยากาศแล้วก็ข้างๆถือว่าคือดีเลยแหละทุกคนรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยหนองวัวซอเนาะก็แบบว่าโอเคมากๆเลย
บรรยากาศดีจังเลยรีสอร์ทนี้
บรรยากาศดีมากนะคะ อยากจะให้เห็นเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังว่าเป็นยังไง
พวกกระถางดอกไม้อะไรเยอะ ใช่
แถวนี้นะคะก็จะมีพวกกระถางดอกไม้ดอกพวกต้นไม้อะไรปลูกเพราะอากาศค่อนข้างดีเนาะ
ทางไปเมืองเลย
เราใช้เวลาเดินทางนะคะจาก อุดรธานีนะคะมาถึงที่ตลาดเนี่ยประมาณ30นาทีได้ไหมคะ25นาที
ไม่มัน นานกว่านั้นอยู่นะแม่ขับรถ
อ๋อนั่นกันนั้นใช่ไหม น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะถึง40นาทีเนาะ30นาทีถึง40นาทีประมาณนี้นะคะ ก็ ถือว่ารถก็คือไม่ติดเลยนะทุกคนตั้งแต่ออกมานะคะรถก็ไม่ติดแล้วก็ทางก็คือสะดวก
ถนนสี่เลน
มากๆถนนสี่เลนมาตลอดเลยนะคะ ไปนะคะแล้วก็คน เยอะนะวันนี้ถือว่าคนเยอะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรขายบ้าง
อ๋อ
โอเคนะคะเราขออนุญาตใส่ไม่รู้ว่ามันน่าจะได้ยินอยู่นะเพราะว่าหนูเพราะโอติดไมค์เนาะติดไมค์น่าจะได้ยินอยู่ โอเคเสียงอาจจะ ไม่ชัดเหมือนเมื่อกี้ โอเคนะคะเราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวทุกคนมันจะข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเคเขาจะเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซอยไปอย่างนี้นะคะ น่าจะได้ยินอยู่เนาะเพราะเปิดไมค์ ดูนะวันนี้เราจะมาหาได้อะไรกินนะคะ
มะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยว อ๋อมะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวก็มีนะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างข้างหน้าว่ามีอะไรบ้าง โอเค ซื้ออย่างไร
เห็ดนะพี่เห็ดก็มีถุงละไหนคะเห็ด เดินเดินก่อนยาย
เดี๋ยวเราจะเดินก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง จริงๆแมงก็มีนะตอนนี้หน้า
นี่ไงไข่มดแดง
ไข่มดแดงก็มีนะ น้องงัวก็มีนะคะน้องงัวน้องวัวนะคะ
หอยก็มีหอยหอยก็มีนะ กบฝั่งนี้กบ มีแมง ยายนี่ไงจักรจันทร์อ่ะยาย ถุงเท่าไหร่ถุงละ100อยากกิน
จักจั่น
ตัวอ่อนเอาไปทำอะไรกินคะ อะไรยาย
ตัวอ่อนของจักจั่น ไปดูยายอยากได้อะไร
ยายอยากได้ไหมตัวอ่อนกับตัวแก่ยายจะกินอะไรอะไรเหรอ ตัวอ่อนจักรจันทร์ อันนี้ตัวอ่อนมัน อันไหนมันอร่อยกว่ากันอหย่างมันแสบอันไหนมันแสบ
อยากกินอะไรคะวันนี้
อ๋อบ่เคยกินอันนั้นเคยกินอันนี้อยู่
ก็ลองเบิ่งตัวบ่เคยก็ได้
อันนี้เฮ็ดจังไหนมาแล้วค่ะนี่
เขาเจ้าขุดแม่ลวกซื่อๆจ้ะ
เอา อ๋อลวก
โอเคมันมีทุกอย่างทุกคนถ้าสอยอยากจะได้ของป่านะคะ ที่นี่คือมีทุกอย่าง
พี่โอมาดูนี่
มันจะเป็น กบมีจักจั่นนะคะ
อันนี้แต่ว่าอันนี้แม่งอันนี้ก็มันดีได้แม่
จักจั่น
แมงจิงจิงอะไรเนาะ จีซอน เต็มไข่เต็มบ่จีซอนอ่ะ อันไหนคะ 100ก็มี150
อื ม
มันจะออกเป็นมันๆของที่ไหน
มันสิคือดักแด้นี่แหละ
หนูนา
ยายยายลองบ่ยายยาย อ๋อพี่โอเอานะนี่ ช่อง ส้มโอ Channel
โอเคทุกคนคือ
เดินต่อเดินต่อ
มีหลายอย่างนะที่ทุกคนอยากกินนะคะ
มีหนูนาก็มีอันนี้กบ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 อันนี้กบกับอะไรเนี่ยกบกับอะไรคะ
หนูนาเมื่อกี้เห็นแล้วนะจ๊ะ ถ่ายแล้ว กบกับนก
นกอย่างคะ นกกระทา60 บาท
นกกระทา
เอาไปอ้อมบ่
คนมีนกด้วยนะจริงๆแต่ว่าเพิ่นเขาทำ
อยากกินปะ อยากกินปะ
เขาผ่ามาแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดู
เขาเรียบร้อยกบก็มี
นี่นะ
เอาไปอ่อมไหมยายอยากกินไหมยายยาย
อยากกินกบว่ะ
พี่โอเอากบไหม
หนูอยากกินกบ มา อันนี้ก็จะ โอเค
เอาไปตำ
โอเค เดินไป คือมันมีเยอะอะทุกคน ถ้าใครแบบว่าอยากกินของป่านะคะ เช่นพวกหนูนานะคะ หรือว่าจะเป็น อะไรเมื่อกี้มีอะไร มีนกด้วยนะ หนูนานกหรืออะไรเมื่อกี้ซื้อ ได้แมง มา2แมงนะคะ
205อุ้ยอยากกินอันนี้อ่ะ อันเท่าไหร่อ่ะ กินปะ เดินดูเดินดูก่อน
โอ้ยอยากโอ้ใช่ผลไม้ก็มีนะทุกคน
มันมีขาย
คือผลไม้ก็ถือว่าเยอะเลยแหละ
มาเดินไป นึ่งคอยนึ่งมันอันนี้กินแล้วไม่อ้วนนะกินนะ
นี่นะ
น่าจะเอาไปกิน ฟักทอง
ฟักทอง
นี่มีลูกอะไรอ่ะเขาเรียกลูกอะไรคะ
อ๋อลูกอันนั้นน่ะที่ว่าเขากินกับส้มตำ
เอาไหมลองมาชิมไหม เขาเรียกอะไรคะ อ๋อ เอาปะ
นี่นะทุกคนที่
อยากลองกินไหม
อยากลองกินก็ได้ค่ะ
เอาถุงหนึ่งค่ะ พริกถุงเท่าไหร่คะพริกเนี่ย
มะเขือเทศบ่เอาแล้วมันมีหลายสองถุงกัน
ค่ะซื้อ 3 อันพอดี
เอา มะขาม
มะขามอันเท่าไหร่
มะขามส้มบ่หั่น มะขามส้มจ้าเศร้าเดียวจ้า
ค่ะรวมกันได้ปะคะ
เราได้มาแล้วนะคะ นี่3อย่าง50นะคะฝั่งนี้ คือเยอะมากเลยนะทุกคนดูข้างหลัง คือมันเยอะจริงๆ ดูยายกับ โตโต้นะคะได้อะไรกิน คือถ้าใครอยากได้ผักหรือว่าอยากได้พวก สัตว์ใช่ไหมที่เป็นแบบป่า
นี่ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้ม
ปลาส้ม ปลาส้ม
เขียด เขียดน้อย
น้องสาว อยากได้ปลาส้ม อ่ะยายเอาปลาส้มไหม
สตรอเบอรี่ปะ
ยายปลาส้มไหม
สตรอเบอรี่ มาม่ากินสตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่เอาไหนลูก ขาดเล็กขาดใหญ่
อันนั้นเท่าไหร่คะ
100จ้ะ
อ๋อเป็นถุง100
จ้ะถุงละโลค่ะ
แล้วแต่อันนี้เราเป็นกล่องแล้วล่ะ
ค่ะอันนี้100ค่ะ ลูกโตค่ะจัมโบ้
อ๋อลูกโต100เอาลูกโตดีกว่า
ค่ะเลือกเลยค่ะ
เนาะโตเนาะ เอา
เอาพี่โตโต้ถือกับข้าว
อันนี้ค่ะ
ไม่ถือของกิน
โอเค เพราะสตรอเบอรี่ก็มีนะคะที่นี่นะเอาจริง ถุงละ100
สตรอเบอรี่ค่ะ เอาจ้ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคเราได้ อ้าว
ยายอยากกินน้องวัวไหม
โอเคเราได้สตรอเบอรี่แล้วนะคะแล้วก็ได้ของ
ดูน้องวัว
น้องวัว
โลละ300ออกไหมมันออกทุกเดือนไหม
นี่น้องวัว
แล้วแต่
ก็แม่นแล้วแต่ หนูมีหน้าที่นั่นค่ะยายจะซื้อยายก็บอกมา
ไปผ่าพาน
เดินไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป
มันยังเหลือหลายซอยนะคะทุกคนแต่ว่าอาหารจริงๆนะเขาก็เป็น คุณยายนะคะเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยมาขายนะเขาหามาขายจากป่านะคะทุกคน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าของที่ไม่เป็นอาหารป่าก็มีนะเช่นแบบมะยงชิดอย่างเงี้ยมีนะคะ
เอาคนน้ำแนนสิเนาะ
แล้วก็อะโวคาโดอะไรเงี้ยนะคะที่แบบ ทนเทงฝรั่งคืออะไรก็ไม่เคยกิน <laughs> เคยกินสตรอเบอรี่เราดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้คุณยายขายผัก
นี่อันนี้ผักคาด
ค่ะ
อันนี้ผักคาดน้อย
นี่นะเขาจะเก็บมาขาย
อันนี้ผักคาดน้อย อันนี้ผักคาดใหญ่
เออทั้งสองอย่าง
เมื่อกี้เอายังไปแล้วค่ะ อันนี้ พันธุ์เดียวกันบ่ อันนี้ล่ะ จะว่าพันธุ์น้อยมาแซ่บเท่าพันธุ์นี้ได้ยาย
อันนี้แซ่บ
มีปลาร้าแซ่บๆก็มีขายนะคะปลาร้าก็มีนะจ๊ะตอนนี้นะคะ
พี่เลิศอยู่บ้านนี้
ตอนนี้ก็คือ เอาจริงคนเยอะไหมก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนเพราะว่า
อ๋อโตโต้ถือไป เดี๋ยวไปเข้า
มันแบบว่ามันเป็นเรื่อยๆอ่ะก็คือคนก็มาเรื่อยๆตอนนี้มันเพิ่ง5
ตรง โตโต้
โมงใช่ไหมคะ ก็มาซื้อกับข้าวมาซื้อของกันนะคะ
อุ้ยมาม่าอยากกินอันนี้ อันนี้เป็น นั่นใช่ไหม
โอเค ดูข้างหลังคือบรรยากาศดีมากเพราะว่า ข้างหลังคือเป็นภูเขานะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู ข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขา เป็นป่าแบบนี้นะคะ นี่
นี่ไงไข่มดแดงยายอยากกิน
ไข่มดแดงก็มีนะคะ
ยายกินไหมไข่มดแดงอ่ะ
ไข่มดแดง ไข่มดแดงหอย
ไข่มดแดงเอาไหม
ถ่ายแล้วค่ะ
ยายเอาไหม
ไข่มดแดง เอาไหม
ไป
ถ่ายแล้ว โอ้ยอยากกินอันนี้ เอาจริงมีทุกอย่างนะทุกคนทุกซอยมันก็จะมีของคล้ายๆกันนะคะ ก็มีอาหารป่ามีผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีพวกสัตว์ป่า ประมาณนี้ แล้วก็อาหารที่พูดไปแล้วเนาะอาหารที่มันไม่ใช่อาหารป่าก็มีเหมือนกันเช่น พวกผักต่างๆก็มีนะคะพวกพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนตลาดปกติแต่ว่ามันมีเพิ่มมาก็คือมีของป่าเนาะของป่าเช่นพวกหนูนาอะไรเงี้ยน้องวัวจะเยอะมาก แล้วก็โอ้โหเห็นมะยงชิดอยากกินมะยงชิด มีน้ำเต้านะคะ แต่อาหารที่นี่ขายถูกนะจานละ20 3อย่าง50อย่างนี้นะคะก็ถือว่าถูกกว่าตลาดปกติอยู่นะคะแล้วก็ปริมาณค่อนข้างได้เยอะนะคะ
มันเก่งมันง่ายนึงคุณนะ มะยงชิดโลเท่าไหร่ครับ
ค่ะ180 บาท
ช่วงฤดูยังไม่ใช่ฤดูมันนะ เอออันนี้น้องวัว
น้องวัว
ออกกับไม่ออกแล้วมันต่าง น้องวัวบอกน้องวัว
เอาจริงคนเยอะนะทุกคน อยู่ที่นี่มีการห้องน้ำก็มีนะคะ ที่นี่เขาทำเป็นถือว่าตลาดแบบว่ามาตรฐานเนาะมีห้องน้ำมีอะไร ให้แม่ค้าพ่อค้าแล้วก็
ยายมาดูหน่อยยายอยู่ไหน
ตลาดดูสะอาดนะ เดี๋ยวดูน้องวัว นี่ น้องวัวนะคะ ขออนุญาต
นี่เนื้อฟาน เขาไปทำอะไรเขาไปลาบบ่
เนื้อฟานคือเนื้ออะไร
เนื้อฟานยายมาดูนี่
โอเค น้องวัวนะคะทุกคนมีน้องวัวออก300เนาะ
ฟานหมูป่า
โลละ300มีน้อง แล้วก็น้องวัว น้องวัวออกเหมือนกัน น้องวัวไม่ออก
น้องวัวบอกเอาฟาน
300 <laughs> ไม่รู้
ฟานบ่เอา อ๋อฟานบ่เอา
เนื้อฟาน 200 หมูป่าก็มีทุกคนดู
หมูป่า
หมูป่า
เอาได้ยาย ยาห่อยาย
ติดกับเนี่ย
เดินตรงไปทางนี้
ภูเขา โอเค ไปนะคะ ไปนะคะ เขียดตะปาดก็มีนะคะ เขียดเอาไปทอด กระเทียมนะ ปลาร้าอะไรมีหมด เอาจริง นี่ตลาดที่ดูสะอาด
เขียดยายอยากกินไหมเขียดตัวน้อยๆน่ะยาย
ดูสะอาด
จ้ามันเป็นเขียดเอน้อยเขียด น้ำแล้วจ้าแม่บ่ได้ใส่น้ำใส่หยัง
เต้นดงเดงดงเดงเนี่ย
บ่ตายจ้ะ
คนไทยเนี่ยไทยเนี่ยเอ้ยคนไทย เอาไหม
เขียด
ยายอยากกินไหม เอา เอาไปทำอะไร
มาโรยแป้งอันแป้งมันแป้งขนมนะจ้ะถ้าบ่โรยถ้าเฮาเอาใส่น้ำมันสิเหม็นไว้มัน
แป้งมันเขาบอก อ๋อ
สิสมมันสิบูดไว้
คือทุกคนไม่ใช่แค่ตลาด ไม่ใช่แค่ขายของที่เป็นของสดนะคะ ฝั่งนั้นขายส้มตำเนี่ยสามารถมานั่งกินได้เหมือนกันนะคะ ฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนี้ นี่ข้างหลังเรานะคะ ก็มีส้มตำไก่ย่างนะคะ สามารถถ้าใครหิวเนาะ แบบว่าโอ้ยมาก็มาซื้อได้เลยนะจ๊ะ
ดูกันก่อนขอดูเดินตรง
หิวน้ำหิวอะไร ได้เลยนะคะ ดูอยากกินเต้าหู้นะจริงๆ ที่นี่มีหลายอย่างนะทุกคน ถ้าสมมติใครมาเนี่ยต้องมาเลยนะคะ อยากกินของป่า อยากกินน้องวัวนะคะ อยากกิน กบ นก อะไรอย่างนี้นะทุกคน ถือว่าครบเลยทีเดียวค่ะ ผลไม้ก็มีแทบจะทุกอย่างเหมือนในตลาดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง คือมันเยอะมากทุกคน มันหลายซอยมาก แล้วก็ มันแบบว่า มันมีโอท็อปนะ ฝั่งนี้มีโอท็อปด้วยสิ นี่ค่ะ
บรรยากาศดีจังเลย
มีโอท็อปนะ ข้างหลังก็คือ มาเดิน ดีเลย โอ้ มีน้ำผึ้งด้วยนะที่เนี้ย นี่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งสดๆนะคะ มีน้ำผึ้งผลไม้ผักนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าดีนะทุกคนเขาแม่ค้าพ่อค้าก็อัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็ลดแลกแจกแถมกันก็ว่ากันไปนะคะ น่ารัก <laughs>
จ้าเหมือนกันค่ะทั้งสอง
ออกกับไม่ออกนี่ต่างกันยังไง
ถ้า
อันนี้น้องในท้องนี่เนาะ
บ่จ้าน้องออกค่ะจะมีอันหักกล้วยถ้าน้องบ่ออกก็สิเป็นตั้งคุณเปิดกินเลย
โอเค เดี๋ยวมาดูทุกคนแม่กำลังจะซื้อน้องบัวนะคะ
จ้ามันจะไข่ซาเหมือนกันค่ะพวก
เดี๋ยวให้ดู
น่าจะไม่พอเนาะโลนึงไม่ถึง เอาฝั่งนี้ด้วย แล้วอันนี้มันอะไรมัน
นี่ค่ะหักกล้วยเอ็นไอ้นี่จะเป็นพวกไข่ซาเล็กค่ะ
ขอจับหน่อย อ๋อ
อร่อย
เอ้ยฝั่งนี้มีหนู
เอาแบบไหน
อันนี้
คือกันค่ะ
ของห้องเนี่ย ตัดเพิ่มบ่คะ
จ้า ไอ้มาตัดไอ้อันนี้ให้ลูกค้าได้นี่ไอ้ มาตัดตรงนี้นะ
มองเลยมันแซ่บ
หักกล้วยไอ้ ไข่ฟ้าไอ้ละแซ่บแล้วแต่คนมา เอาโลนึงเลย
อยากได้อย่างก็หากล้วยมันเป็นยังไง
จ้าหักกล้วย
ไม่มันนี้ตัวอร่อยนะแม่ก็จะไปกินอันนั้น
เอามันก็ต้องรวมกันอยู่แล้วล่ะลูกมันก็ได้อยู่แล้วเออ
เหรอ
มันก็ได้ค่ะ ตกฝั่งนั้นก็ประมาณ5-6 ขีด
เดี๋ยวน้องร้องเพลง
เยอะเลย
นู่นร้องเพลง
เวกินนะ
หนูนานะคะ หนูนา
ตัวละ 100
อันนี้ ตัว100 บาทแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าจีมาแล้วนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรหรอ
หนูตัวละ100จ้ะ
ไม่ได้ผ่า
จ้ะยังไม่ผ่าเดี๋ยวคั่วได้จ้ะ
เขาไปเอ็ดออมบ่
อันนั้นแล้วแต่ลูกค้าอยากกันให้คั่วให้หรือว่าคั่วให้ค่ะคั่ว
เอากล้องหน้า
โอ้ยเนี่ย ซื้อดูซื้อหอยหน่อย
กล้องหน้า ซื้อเลยนะ
32
ต้นอยู่ลูกเดี๋ยว
ฝัน โอเค มีทุกอย่างนะคะ ที่ทุกคนอยากได้นะทุกคนมาตลาดแล้วอยากได้กินของป่าแล้วก็พวก ผักผลไม้นะคะ
นี่หมากนี่ หมากอะไรมันเปรี้ยวหรือหวาน พี่โอไปเดินไปมองไปทาง
คนเยอะมาก อันนี้เรากลับมาทางซอยแรกที่เรามานะคะ คนเยอะมากเลยทุกคน ก็มาซื้ออาหารป่าเราไปทำกันกินเองอย่างนี้นะคะ เยอะเลย โอเค มาซื้อน้ำ เดี๋ยวแวะซื้อน้ำแป๊บนึง น้ำเปล่าค่ะ โตโต้ได้อะไรบ้าง ฮะ โอเค <laughs> ถือว่าเยอะเลยนี่ในแขน คือทุกคนต้องหิ้วนะคะ มาแล้วทุกคนต้องได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าของถูกแล้วก็ของน่ากินดูบรรยากาศสิ บรรยากาศดีมาก ข้างหลังก็เป็นภูเขานะคะ ที่จอดรถถือว่าสะดวกเลยแหละทุกคน แล้วก็น่ามามากๆ ถ้าสมมติว่าใครเป็นนักท่องเที่ยวอยากจะมา หรือว่าจะมาอยากจะซื้ออาหาร ป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากกิน น้องวัวนะคะ หรือว่าอยากกิน นกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแปลกๆนะคะ ก็สามารถ มาตามรีวิวเราได้นะคะ ตอนนี้ถือว่าคนก็ถือว่าเข้ามาเยอะนะทุกคนยังไม่หมดเลยนะ คือทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยรถอะ เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านนะคะ แล้วได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายให้ดูนะว่ามีได้อะไรไปบ้าง โอเคนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ โอเคนะคะ เราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ นี้คือของที่เราซื้อมานะคะ อะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่คืออะไรคะยำ
ก้อยไข่มดแดง
ไข่มดแดงนะ ก้อยไข่มดแดง แต่เสียบ แล้วก็ นี่นะคะ แมงที่เราซื้อมานะคะ เอามาทอดเรียบร้อยนะคะ น่ากินมาก
ซื้อว่าแม่งยังล่ะ
แมงอย่างว่านี่นะ จักจั่นกับแมงอะไร
จีซอน
จีซอน โอเค ไปกินกันเลย